สวัสดีครับ จะช่วยแก้ปัญหา Play Store Error ขึ้นรหัส เก้าศูนย์หนึ่ง หรือ หนึ่ง หรือ หนึ่งศูนย์สอง อะไรก็แล้วแต่ครับ น่าจะเกิดจากกรณีที่กำลังอัปเดตอยู่แล้วเน็ตหลุด ทำให้การอัปเดตเสียหายแล้วคุณไม่สามารถที่จะโหลด ไฟล์เล็กไฟล์ใหญ่ พับ จี Free Fire โหลดไม่ได้นะครับ สรุปว่าถ้าโหลดแอปต่างๆใน Play Store ไม่ได้แก้ไขดังต่อไปนี้อันดับแรก ให้คุณไปเปิดให้มีการอัปเดตอัตโนมัติก่อนนะ เพราะส่วนมากผมคนนึงล่ะ ที่เบื่อกับการอัปเดตอัตโนมัติ ผมก็เข้าไปปิด นะครับ ผมก็ปิดตรงนี้เข้ามาที่ตั้งค่า Play Store นะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่อัปเดตอัตโนมัติ ตอนแรกมันอาจจะ อยู่ในหัวข้ออย่าอัปเดตอัตโนมัติ ให้ผ่านเครือข่ายใดก็ได้นะครับ กดเสร็จสิ้นครับ แล้วหลังจากที่คุณแก้ปัญหาให้ Play Store มันโหลดแอปได้แล้วเนี่ย ก็เข้ามา ปรับตรงนี้นะครับ อย่าอัปเดตอัตโนมัติภายหลัง นะครับ ไปอ่านใน Google เขาบอกให้คุณไปล้างข้อมูลในแอป support dot google โดยตรงนะครับ เมื่อกดเข้าไปอ่านนะ ลองลองเข้ามาอ่านก่อนนะครับ ก่อนจะทำตามคลิปนี้ เพราะว่าผมก็บรรยายตามที่เขาแนะนำมานะครับ ไม่ว่าจะรีสตาร์ท กดเปิดปิดไมค์ต่างๆ บอกตรงนะ มันช่วยไม่ได้นะครับ ต้องทำวิธีการที่หนึ่ง ล้าง ล้างข้อมูลแล้วปล่อยให้มันอัปเดต Play Store ใหม่อีกรอบให้มันเสร็จสิ้น ดังนั้นเน็ตต้องแรงนะครับ ที่ผมกล่าวมาข้างต้นคือเปิดอัปเดตอัตโนมัติก่อนนะ ห้ามลืมเด็ดขาด แล้วเน็ตต้องแรงนะ ให้อัปเดตเสร็จสิ้น สรุปว่าล้างข้อมูลแล้วอัปเดตใหม่นั่นเองครับ อาจจะแตกต่าง เช่น vivo นะ อาจจะอยู่ในหัวข้อเพิ่มเติมคุณก็แอปพลิเคชัน ในส่วน ASUS Samsung Oppo นะครับ อาจจะหาเจอง่าย กดเข้าไปแล้วเลื่อนหาแอป Play Store นะครับ แอปนี้นะครับ Google Play Store มีปุ่มให้ลบข้อมูลก็กดลบได้เลย แต่ว่าส่วนมากคือต้องกดเข้าไปที่เก็บข้อมูล ครับ แล้วกดล้างข้อมูลไม่จำเป็นต้องล้างแคชนะ ช่วยได้ไม่มากนะครับ ล้างแคชต้องล้างข้อมูลนะครับ กดตกลง แล้วกลับไปที่ Play Store ใหม่อีกรอบนึง ครับ เขาจะทำการ ติดตั้ง Play Store อัปเดตให้อัตโนมัติ เขาจะค้นหาการอัปเดตให้อัตโนมัตินะครับ ก็รออย่างเดียว โอเคครับ อาจจะไม่มีการแจ้งเตือนว่า Play Store กำลังอัปเดต อาจจะไม่เกี่ยวนะครับ แต่เขาจะโหลดไฟล์อัปเดตก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตของคุณ ก็จะโชว์หน้าตาหน้าหน้าหลักขึ้นมาแบบนี้ก็ถือว่า ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้แล้วนะครับ จากที่ขึ้น Error เก้าศูนย์หนึ่ง หรือปัญหาต่างๆ หรือนะครับ อีกปัญหาหนึ่งอาจจะเกี่ยวกับบัญชี Google ของคุณนะ กดที่รูปโปรไฟล์บัญชี Google ถ้าวิธีการที่ผมกล่าวมาอัปเดตข้อมูลแล้วแก้ไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นอาจจะเกี่ยวกับบัญชี Google ของคุณมีปัญหานะ ก็ควรที่จะสร้างบัญชี Google สร้างใหม่นะครับ แล้วลองใช้บัญชีที่ สอง สาม สี่ ของคุณล็อกอินใน Play Store นะครับ คือหมายถึงล็อกอิน Play Store หมายถึง เมื่อคุณสร้างบัญชี Google เสร็จแล้ว คุณก็แค่กดที่รูปโปรไฟล์ แล้วแล้วคุณเลื่อนหาบัญชีที่คุณเพิ่งสร้างนะครับ อาจจะอยู่บรรทัดสุดท้ายคุณก็สลับบัญชีแบบนี้นะครับ แล้วลองโหลดแอป ข้อกำหนดการใช้บริการต่างๆ กดยอมรับนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณไปทำผิดกฎอะไรแล้วโดนบล็อกไม่ให้ใช้ Play Store นะครับ ในกรณีบัญชี Google นะ ก็ลองสลับบัญชีสร้างบัญชีใหม่นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าคุณคุณต้องทำการลบข้อมูล Play Store แล้วทำการอัปเดต Play Store ใหม่
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ